สวัสดีค่ะ Rodphotong พามาถ่ายรูปวันนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวเขารังนะคะ และก็ด้านหลังของดิฉันนั่นก็คือคอซอมบี้ดารานองนะคะ ท่านเป็นผู้นำพันยางต้นแรกเข้ามาปลูกในประเทศไทยนั่นก็คือจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ และก็เราสามารถมาสักการะบูชาท่านกันได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอเกียรติยศ 100 ปีนะคะ ตรงนี้ก็สามารถจะมีระเบียงที่สามารถเดินออกไป สามารถชมวิวของจังหวัดภูเก็ตได้ 180 องศาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวมุมสูงของจังหวัดภูเก็ตกันเลยค่ะ ตรงขอบตรงนู้นนะคะ จะมีทะเลตรงนั้นเขาเรียกว่าเกาะสิเลนะคะ หากว่าตรงไปฝั่งนี้ก็จะมีเขาตรงนู้นจะเป็นเทือกเขาขาดนะคะ สามารถมองเห็น 360 องศา ก็จะเป็นท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะคะ แล้วก็ถ้าถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขาหน้าเกิด ซึ่งเขาเรียกว่าพระใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาป่าตอง ตรงไปเลยก็จะเป็นหาดป่าตองนะคะ ค่ะวันนี้ Rodphotong พามาถ่ายรูปของเรา ก็พามาเที่ยวกันที่จุดชมวิวเขารังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากว่าเพื่อนๆคนใดสนใจก็สามารถมาเที่ยวและเยี่ยมชมกันได้นะคะ และก็สามารถติดตามเราได้ที่เพจ Rodphotong YouTube Rodphotong เช่นเดียวกันนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ